ดีครับ
หนึ่ง
นับแล้วนะหนึ่ง
สอง สาม สี่
ไอ้นัดอะไรนี่วะ ตาเรา
หก เจ็ด แปด เก้า 10 11
นับช้าจังวะ
สอง
สวัสดีครับทุกคน
13 14
ผมก็
15
ไม่รู้หรอกว่าแฮชแท็กนั้นมันคืออะไรนะครับ
16
แต่ก็มาแล้วนะครับ
17 18 19 19.1
เฮ้ยมี แถมให้ก็ได้
19.2 19.3 19.4ฮะ 19.5
เดี๋ยวหาฟิลเตอร์ที่ใช่กัน
19.6 19.7 19.9ได้ยังฮะ อันนี้เหรอโอเค20ครบแล้ว
นั่นแหละครับคือ ผมก็มาแล้วนะครับ ครับผม
20วิพอครบแล้ว
มัน มีอะไรเกี่ยวกับอะไร แก้ผลสักอย่างผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่
ถ้างั้นก็ ฝันดีครับทุกคนไปแล้วครับ บ๊ายบาย เอ้ยบอลปิดยังไงวะ
<laughs>